สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองเจาะ ไม้นะครับ กับตัว ไขควง ไขควงไฟฟ้านะครับ ก็คือตัวนี้ แล้วผมจะลองเอาน็อตเนี่ย เจาะเข้าไปด้านหลังของตัวรถแทรกเตอร์ไม้ของลูกนะครับ จะได้ทำเป็นที่ผูกเชือกเอาไว้ลาก ลากรถนะครับ เหมือนในการ์ตูนที่เขาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ว่าแรงมันจะพอหรือเปล่านะครับ ผมใช้สว่าน ใช้ดอกสว่านนะครับ โทษทีเกลียวปล่อยนะครับ นำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้ ยากอยู่นะครับ อาจจะต้องตอกนำก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาอะไรตอกนำตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้สว่าน ใช้ดอกสว่านเกลียวปล่อยลองดูนะครับ นี่ได้ไหม เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อ่ะ ผมไปเจาะนำมันนิดนึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนะครับ คิดว่าน่าจะได้นะครับ นี่ครับ โอ้ยยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ตัวนี้เข้าไปก่อน ตืด ตืด พอได้นิดหน่อยนะครับ ต่อไปดอกตัวนี้ครับ
เจาะโดนนี่
อ่ะลองดูครับ ค่อยๆยิงเข้าไป อ่า ได้นะครับ นั่นไง มันคว้านไม้ออกแล้ว ตืด แต่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ต้องออกแรงกดด้วย ตืด อ่า ได้นะครับ เดี๋ยวผมไปใช้ หา หาดอกที่มันเป็น เป็นหมุดนะครับ แหลมๆ เดี๋ยวผมขอลองก่อน จะให้ลูก เอ่อ เล่นนะครับ ใช้ ใช้ อ่า เข้าแล้ว ใช้ลากรถ นะครับ เหมือนในการ์ตูนนะครับ ตัวนี้ดอกมันยาวไปนะครับ อันนี้ผมเอามานำเฉยๆ อ่า แต่ก็คิดว่าเข้านะครับ เดี๋ยวผมไปเอาดอกตัวใหญ่มาลองดูนะครับ ครับ ผมก็จะไปได้น็อต ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ลองดูอีกทีนะครับ เมื่อกี้เจาะนำเป็นรูไว้แล้ว นั่นไง นี่มันจะเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายิงเพิ่มอีกหน่อยนึง ยิงอัดเข้าไป นี่ไงได้แล้ว เยี่ยมเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมก็ใช้เชือกผูก นะครับ เอาไว้ลาก เป็นแทรกเตอร์ลากรถ สรุปว่า Ryobi นะครับ มีมีแรงพอที่จะ เอ่อยิงน็อตเข้าไปในไม้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมติดเชือกเอ่อเป็น ไอ้นี่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองด้วยตะขอนะครับเดี๋ยวจะใช้ ให้ลูกเล่นนะครับ คล้ายๆกับรถแทรกเตอร์ช่วยช่วยเหลือรถคันอื่นนะครับ นะครับนี่อ่าลากสิลากลากโชว์หน่อยนะแทรกเตอร์มีทรงพลังนะลูกนะ นี่